Universal แล้ววันนี้เรามาถึง Universal Studio Japan แล้วนะครับ ก็นี่จะเป็นวันที่ผมรอคอย 1 วันเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะได้ไปเล่นเครื่องเล่น ทั้งหมด 7 อย่างด้วยกันนะครับโอ้โหผมซื้อเป็น Express Pass 7 มานะก็จะเป็นพวก Harry Potter นะครับ หรือว่าจะเป็น Mario นะครับ แล้วก็ยังมีใน Harry Potter เนี่ยก็จะได้ขึ้น Griffin ด้วยนะก็จะมี Mario ก็จะได้นั่ง cart ของเขาด้วย แล้วยังมีอีกหลายอย่างมากมายเดี๋ยวลองติดตามชมข้างในนะว่าผมจะได้เข้าไปที่ไหนบ้างนะ ไปกันเลย ตอนนี้ผมเข้ามาใน Universal Studio Japan เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแหมวันนี้ก็เป็นวันที่ผมรอคอย 1 วันเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นไปใน PV แล้วจะเห็นรูปโลกที่ เป็นกิมมิคที่จะต้องมาถ่ายนะแล้วมีคนที่เยอะมากนะครับในวันนี้เนี่ยผมจะมาเที่ยว Universal Studio Japan เนี่ยก็จะเป็น Express 7 นะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปไปข้างๆทั้ง Express 7 และ Express 4 นะครับก็ Express 7เนี่ยจะเป็นผมแล้วก็มีน้องสาวแล้วก็มีพี่สาวนะครับที่จะได้เข้าไป Express 7เนี่ยก็จะมีการดูสีมิติเป็นจูจุสึไคเซ็นครับแล้วก็จะมีการไปท่องเที่ยวในโลกของแฮร์รี่พอตเตอร์ที่ทุกคนรอคอยนะครับ ในป่าต้องห้ามนะครับ แล้วก็มี Flight of the Hippogriff นะครับ แล้วก็มีไปเที่ยว Super Nintendo นะครับ Mario Kart Koopa Challenge นั่นเองนะ แล้วก็มี Yoshi Adventure นะครับ แล้วก็มี Spider-Man แล้วก็จะไปเข้า Hollywood Dream นะครับ ว่าจะเป็น The Ride หรือ Jaws นะครับ ก็ สำหรับ Express 4 เนี่ยก็จะมี Harry Potter นะครับ ที่จะสามารถเข้าไปได้ แล้วก็มีไปดู Super Nintendo นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปใน Despicable Me ได้ด้วยนะแล้วมี Spider-Man ใน Jurassic Park นั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ยังไงก็ตามเดี๋ยวถ้าได้กินอะไรเล่นอะไรถ่ายอะไรได้ก็จะถ่ายมาให้หมดนะครับ แล้วก็จะเอามาให้ทุกคนดูครับ ไปเลย
และนี่เราก็กำลังจะไปเครื่องเล่นแรกกันนะคะ ก็คือ Jurassic Park ไปกันเลย และแล้วเราก็มาถึง
ตอนนี้เรา
Jurassic Park
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเล่น Flying Dinosaur <laughs> ซึ่งอาจจะไม่ได้เอากล้องขึ้นไปก็จะได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมแบบ
ไปกันเลย
อ๋อ มันไม่ได้ห้อยหัวนี่หว่า ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ตรง Jurassic Park นะครับเราก็ไม่ได้เล่น The Flying Dinosaur แต่ได้เล่น Jurassic Ride นะครับ แล้วเราก็ได้อันนี้มาหนึ่งอันนะครับ นี่ เป็นไก่งวงนะฮะ ของ Jurassic ผมจะลองชิม สถานที่ต่อไปที่เราจะไปเล่นนะก็คือ
Jaws เห็นฉลามข้างหน้าไหมคะ
ซึ่ง เดี๋ยว
มีฉลามตัวใหญ่
ออกไปเล่นจอนะดูท่าทางนี้น่าจะเปียกเช่นเดิมนะฮะ เราจะ อินเสิร์ตภาพ ปลาฉลามให้ดูนะฮะ เล่นก่อนนะฮะ ตอนนี้อยู่ในโซนของโรงอาหาร Minion ครับ The Happiness Cafe นะครับ ก็วันนี้เรามาสั่งอาหารกันนะครับ ก็ในร้านเนี่ยก็ถ้าใครมาใครที่จะเข้ามาเนี่ยก็ต้องเสียค่า Drink and Dessert Bar นะครับเขาจะมี บาร์ที่เป็นสำหรับ อาหาร ทั้งหมดนะครับ แล้วอาหารเนี่ยก็จะมีประมาณ 3 อย่างนะ มีแฮมเบอร์เกอร์นะครับ แล้วก็มี ข้าวแกงกะหรี่ แล้วก็มีเป็นส่วนของข้าวหน้าไก่ทอดนะครับ แล้วก็ มีสลัดมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอีกเยอะแยะมากมาย แล้วก็ในส่วนของ drink bar นะครับ ก็จะมีน้ำอัดลมกาแฟชานะครับ มีครบเลยนะครับก็เดี๋ยว จะให้ดูกันแล้วเดี๋ยวเราจะ ถ่ายรูปภาพอาหารที่เราสั่งให้ดูนะครับ กินกันเลย ตอนนี้ก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับข้าวกลางวันเดี๋ยวเราจะไป แฮร์รี่พอตเตอร์แล้วนะครับเวลาเข้าประมาณบ่ายโมงตอนนี้ก็บ่ายโมงนิดๆแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบเข้าไป เราจะไปเดินเล่นในแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็บวกกับการเอาเล่นฮิปโปกริฟนะครับผม ทำไปเลย
วันนี้ฟ้าเดินทะลุเลยวะเนี่ย วันนี้เดินเยอะ มีเรื่องระทึกขวัญด้วยวันนี้
แล้วตอนนี้เราเข้ามาถึง โซนแฮร์รี่พอตเตอร์กันแล้ว เป็นโซนที่ว่าทุกคนก็เฝ้ารอนะครับที่จะเห็นข้างในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ คนอื่นก็เข้ามาในประตูของฮอกมีดนะแล้วก็เจอรถไฟ ฮอกวอตส์เอ็กซ์เพรสนะครับแล้วก็เจอร้านค้ามากมายนะฮะตรงนี้ มี การแสดงมีสัตว์ วิเศษมากมายเลยครับตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกินบัตเตอร์เบียร์กันนะเดี๋ยว รอ จังหวะก่อนนะเดี๋ยวเราจะกินให้ดู
เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอ้ฝั่ง
Express
นั้นได้รอบต่อจากนั้น
ผัดอีกรอบหนึ่ง ได้รอบเดียวกันแหละกูว่า
ในส่วนของเล่นเครื่องเล่นที่มีเป็น Express ของ Harry Potter ครบแล้วนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น ตัว Forbidden Journey นะครับ ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับ 4 มิตินะครับแล้วก็นั่งเก้าอี้หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาสนุกมากเลยนะครับก็มี ฮิปโปกริฟนะครับที่ขี่เป็น เหมือนคล้ายๆกับรถไฟเหาะเล็กๆน้อยๆนะครับ เหมือน ก็เทียบได้กับหนูลมกดอะไรอย่างนี้นะของ Dream World ก็สนุกมากเลยแล้วก็ เราจะไปลองบัตเตอร์เบียร์กันนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ผม เอาหาบัตเตอร์เบียร์ก่อน เจอกันครับ
ยาดมอยู่กับพี่ฟุกใช่ไหม
ตรงนั้นมันเป็นเหมือนมีห้องน้ำด้วยนะ
มี
นี่เนี่ยบอยกับโต
นี่ไงที่
เมอร์เทอร์
เมอร์เทอร์จอมพร่ำกวนอ่ะพาพี่นิไป
อร่อยครับอร่อย นุ่มหวาน
ตรงไหนอ่ะ
เดินตรงไปเรื่อย
เข้าไปจะมีคนหอยโหยหวน
ๆ มีเสียง
ใช่มีเสียงน้ำ
มีไอ้ฟ้าบอกได้กลิ่นขี้ด้วย
เออมี
เนี่ยเราต่อไปเราจะไปเล่น Despicable Me Minion Mayhem นะครับ เราจะไปเข้าสวนสนุก ของ Minion กัน เราจะอธิบายความรู้สึกหลังเล่นนะครับไปกัน เราก็เล่น Minion จบไปแล้วนะครับ ก็เป็น4มิติอีกครั้งหนึงนะครับแล้วก็มีโยกเยกโยกเยกนิดหน่อยนะเป็น คล้ายๆกับเป็นรถนะครับ แล้วก็โยกไปโยกมาตาม4มิติตามภาพนะครับ ก็ถือว่าสนุกไปอีกแบบครับ เด็กๆเล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะครับตรงนี้ เด็กๆเราสนุกครับ รับรองสนุกแน่นอนสนุกมาก ภาพ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไปด้วยกันได้ดีนะครับสำหรับมินเนี่ยน เดี๋ยว เราจะไปเข้าสู่มาริโอนะครับ ซึ่งมาริโอเนี่ยเราก็แสงกำลังดีเลยแสงเพิ่มพระอาทิตย์ตกนะฮะ แล้วเราก็จะมีเล่น Yoshi Adventure ด้วยนะครับแล้วก็มี Mario Kart ด้วยเราติดตามนะ ตอนนี้ไม่ถึง Super Nintendo World นะครับ หรือว่าเป็นจุดหนึ่งไฮไลท์สำคัญของช่วงนี้นะครับของณที่แห่งนี้เลยนะที่ Universal Studio Japan นะครับ เพราะว่า เป็นสถานที่ที่ เราทุกคนเนี่ยถ้าเป็นในยุค แบบ ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตามเนี่ยมาริโอเนี่ยจะเป็นยุคที่โด่งดังมากๆนะในหมู่ทุกวัยนะครับ ก็เป็นเกมที่ยอดฮิตเกมหนึ่งตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไป ดูข้างในแล้วนะครับ เราจะไปเล่น เครื่องเล่นกันด้วยนะเยอะแยะมากมายเดี๋ยว เราติดตามว่าเราจะรีวิวออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่น Mario Kart นะครับ Koopa Challenge นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะ insert ภาพบรรยากาศด้านในให้ดู ด้วยนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้เราไปเล่น Mario Kart กันมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเล่น Yoshi Adventure แล้วนะครับก็เมื่อกี้ก็มีการ เป็นการเล่นระดับประมาณ4มิตินะครับก็นั่งรถไปตามรางแล้วก็จะมีการเก็บแต้มเก็บเหรียญยิงกระดองเต่านะครับแล้วก็มาแข่งกันว่าใครจะ ได้เยอะที่สุดนะครับเก็บในการเก็บเหรียญ ก็ถ้าสมมติว่ามีใคร สนใจก็ซื้อ เรียกว่าเป็นแบบ wristband นะครับของ Mario แล้วก็ สามารถเข้ามาเก็บแต้มกันได้นะแต่ผมไม่ได้ซื้อนะสำหรับคลิปนี้ก็ พอตัดก็เก็บได้ก็จะถ้าได้เกิน100เหรียญก็จะมีถ้วยรางวัลนะเป็นรางวัลด้วยนะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาแจกยังไงเหมือนกันนะผมได้100กว่าได้เกิน100แต่ว่าไม่ได้ซื้อ wristband ครับแต่ก็มีถ้วยอยู่ทางออกตรง souvenir นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นมาริโอเป็น Yoshi Adventure นะครับก็จะเป็นการนั่ง รถคล้ายๆรถเต่านะครับ เจอกัน อันนี้เราอยู่ข้างบนรถ Yoshi Adventure แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ภาพบรรยากาศที่มองเห็นจาก Yoshi Adventure ให้ดูนะครับ จะเป็นไปอย่างช้าๆแล้วเหมาะสำหรับเด็กนะครับแล้วก็ ผู้ใหญ่ที่สนใจนะฮะที่ชื่นชอบมาริโอก็จะได้มองวิวรอบๆของ มาริโอนะครับฝั่ง Super Nintendo World นะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับที่ Universal ของเราน่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับก็ถือว่าสนุกมากเลยนะครับแล้วก็ได้มาพักผ่อนหย่อนใจจนเต็มที่แล้วนะครับวันนี้ก็อาจจะไม่ได้เดินเยอะนะครับก็เดินไปเดินมาแล้วก็เข้าแถวบ้างนิดหน่อยนะแต่เราก็มี Express ที่ช่วยเราได้นะครับ ก็วันนี้เราได้เล่นไปหลากหลายเลยนะครับทั้ง Jaws นะครับทั้ง Jurassic Park นะครับหรือเป็น Jurassic Park แบบ The Ride นะไม่ได้เล่น Flying Dinosaur แล้วก็มี Minion นะครับแล้วก็ มีมาริโอทั้ง Mario Kart แล้วก็ Yoshi Adventure แล้วก็มีทาง ไฮไลท์ที่สุดของวันก็คือ Harry Potter นะครับที่ เป็น Forbidden Journey นะครับแล้วก็ตัวของ Hippogriff นะครับก็ เดี๋ยวพวกเราก็จะกลับโรงแรมกันแล้วนะครับแล้วก็ แต่ช่วงนี้ก็ยังคนยังเยอะอยู่เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้มันก็เวลาประมาณ 6:30 แล้วนะครับก็เดี๋ยว จะขอตัวไปซื้อ ของฝากนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันน่าจะกลับโรงแรมเลยนะแล้วก็ไปกินข้าวมินิมาร์ทข้างล่างโรงแรมเดี๋ยว ดูว่าเราจะได้อะไรกินกันที่มินิมาร์ทบ้างนะครับ เจอกันครับผม ก็หลังจากที่เราเล่นเครื่องเล่นที่ Universal Studio Japan จบไปแล้วนะครับก็ผมก็อยากจะมารีวิวเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเครื่องเล่นที่เราเล่นนะครับความรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีการรีวิวการซื้อตั๋วว่าผมจองยังไง ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่การรีวิวเครื่องเล่น Express นะครับที่ผมเล่นไปเป็น Express 7 นะครับผมจะขอเริ่มต้นกันที่การรีวิวเครื่องเล่นนะครับในเซตที่ผมซื้อไปนะครับซึ่งเป็น Universal Express Pass 7 นะครับเป็นเซตของ Limited and Variety นะครับซึ่งผมจะไล่เรียงเครื่องเล่นตามที่ผมแปะไว้ข้างบนนี้เลยนะครับก็ผมจะเริ่มที่ Mario Kart Koopa Challenge นะครับก็เป็นไปตามในคลิปนะครับก็คือเป็นการนั่งรถ Mario Kart นะครับซึ่ง ก็ จะเป็นขับรถตามรางนะครับก็จะเป็นไปตามเครื่องเล่นที่เขากำหนดให้นะครับแล้วก็จะมีภาพเป็นภาพแบบ3มิติ4มิตินะครับแล้วก็จะมีการยิงกระดองเต่านะครับให้เก็บแต้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สนุกดีครับก็เป็นการท้าทายเป็นการ challenge แล้วก็ ใครที่มีนาฬิกานะครับก็จะสามารถเก็บแต้มได้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ยิงได้เกิน100แต้มเนี่ยก็จะได้ถ้วยรางวัลกลับบ้านนะครับแต่ผมไม่ได้นะครับ ซึ่ง <laughs> ผมไม่ได้ซื้อ wristband เข้าไปนะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับก็เป็น Yoshi Adventure นะครับซึ่ง Yoshi Adventure เนี่ยเป็นการนั่งตามรถนั่งเหมือนเป็นนั่งรถเต่าครับนั่งไปตามรางแล้วก็นั่งดูวิวรอบๆของ Mario นะครับ Super Nintendo World นะครับ ก็จะเป็นไปต่างช้าๆนะครับแล้วก็ดูวิวอะไรน่ารักน่ารักแล้วก็มี ตามข้างทางก็จะมีสัญลักษณ์ของมาริโอมากมายนะครับเช่นแบบพวกไข่นะครับแล้วก็มีแบบพวกกระบองเพชรอะไรเงี้ยนะครับที่เราจะเห็นได้ในเกมของมาริโอนะครับก็สนุกดีครับก็นั่งชิวๆครับก็ผู้ใหญ่เล่นได้แล้วก็เด็กก็พาเด็กเด็กเล็กๆเนี่ยเล่นได้นะครับ อย่างที่3นะครับก็คือ Harry Potter and the Forbidden Journey นะครับก็เป็นเครื่องเล่นของ Harry Potter นะครับซึ่งเราก็จะเข้าไปแล้วเราจะมานั่งเก้าอี้นะครับแล้วเขาก็จะพาเราไปเป็นคล้ายๆรถไฟเหาะนะหมุนไปตีลังกาไปตีลังกามานะครับก็เข้าไปเนี่ยก็จะเจอสิ่งมหัศจรรย์ที่เราจะเห็นได้ใน Harry Potter นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแบบขี่ไม้กวาดนะครับหรือจะเป็นพวกผู้คุมวิญญาณหรือสไปเดอร์นะครับแล้วก็มีพวกของ การเล่นควิดดิชอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็จะ เก้าอี้เนี่ยก็จะเคลื่อนไปตาม บรรยากาศของภาพในแต่ละภาพนะครับซึ่งก็จะมีทั้งของที่เป็นหุ่นนะครับแล้วก็เป็นภาพ ที่เราจะได้เห็นนะครับก็สนุกมากครับแต่ว่าผมเล่นอันนี้แล้วเมานะครับ <laughs> ซึ่งผมอะนั่งพักไปประมาณเป็นชั่วโมงกว่าผมจะได้กลับมาเล่นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องฮาๆที่เราให้ฟังนะครับอย่างที่4นะครับสำหรับ Flight of Hippogriff นะครับก็ เป็นเครื่องเล่นที่ คล้ายๆกับหนูลมกดที่ Dream World นะครับก็ จะเป็นเครื่องเล่นที่เราจะนั่งรถไฟเหาะเล็กๆนะครับ ที่เป็นรูปของฮิปโปกริฟแล้วก็เหาะไปเหาะมาบนราง ก็ใช้เวลาไม่นานครับสำหรับเครื่องเล่นนี้ก็ถือว่า ได้เสียวนิดหน่อยนะครับสำหรับเครื่องเล่นนี้ครับผมเครื่องเล่นต่อมาเป็นเครื่องเล่นชิ้นที่5นะครับซึ่งในคลิปเนี่ยเราไม่ได้มีการรีวิวนะครับก็เป็น Jujutsu Kaisen The Real 4D นะครับก็เหมือนเราเข้าไปนั่งในโรงหนังครับแล้วก็มี เป็น หนังฉายให้ดูนะครับเป็น Jujutsu Kaisen แล้วก็มีการเล่นน้ำเล่นเก้าอี้นะครับว่าเฮ้ย ว่าแบบฉากเนี้ยมันต้องเป็นยังไงสั่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองเข้าไปดูกันได้อันนี้ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สนุกสนุกมากครับเครื่องเล่นชิ้นต่อมานะครับก็เป็นเครื่องเล่น ชิ้นที่5แล้วนะครับก็เป็น Ride นะครับของทางด้าน Jurassic Park นะครับก็เป็นเครื่องเล่นที่จะพาเราไปท่องโลกของ Jurassic World นะครับ ก็เหมือนกับคล้ายๆในหนังเลยครับก็มีสองข้างทางก็จะมีไดโนเสาร์นะครับแล้วก็มีไดโนเสาร์ตึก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 วิ่งตลอดเวลาแล้วเราก็จะเข้าไปในโหมดของแบบ พวกฐานทัพนะครับก็เป็นกองบัญชาการของพวก Jurassic Park นะครับแล้วก็ดิ่งเราลงมานะครับก็ตามคลิปที่เรา เห็นในข้างต้นไปนะครับสนุกครับสนุกอันนี้เป็นสนุกเปียก มีเปียกนะครับก็ใครที่ ไม่อยากเปียกก็สามารถซื้อ เสื้อกันฝนได้ที่ข้างหน้านะเขาจะมี ให้บริการอยู่นะครับเป็นตู้กดครับส่วนอีกอันนึงนะครับก็เป็นเครื่องเล่นชิ้นสุดท้ายที่ผมได้เล่นในเซตนี้นะครับก็เป็น Jaws นะครับก็จะมีการที่เราให้เรานั่งเรือเข้าไป ในส่วนของโซนจัดแสดงนะครับแล้วก็จะมีการจัดแสดงมากมายที่เป็นในส่วนของจอนะครับก็จะมี พนักงานนะครับก็คือคอยพาเรานำเป็นกัปตันนะครับแล้วก็เข้าไปในโซนเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเข้าไปเจอปลาฉลามนะครับก็ใครที่ได้เล่นได้โอกาสเล่นในนี้ ก็เล่นก็โอเคนะครับเพราะว่าถึงแม้จะมีเปียกนิดหน่อยแต่ว่าก็สนุกดีครับผมชอบ energy ของพนักงานที่นั่นมากเลยนะครับซึ่ง เขาแบบแสดง acting ได้แบบทำให้เราประทับใจทำให้ผมประทับใจมากครับลำดับต่อมานะผมก็จะรีวิวการซื้อตั๋วนะครับก็ผมจะเริ่มกันที่การจองผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับก็เดี๋ยวผมจะ อธิบายเป็นตัวของ Studio Pass นะหรือว่าค่าเข้าละกันนะครับผม ก็จะมีทั้งหมด 5 แบบนะครับ ก็ใน 5 แบบเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร ก็จะแตกต่างกันในช่วงเวลานะครับว่าวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับหรือว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ หรือจะเป็นวันสำคัญต่างๆของญี่ปุ่นนะครับวันหยุดวันหยุดยาวอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปนะครับตามช่วงเวลา ก็ถ้าช่วงเวลาไหนที่มีคนเยอะๆก็จะเพิ่งยิ่งแพงนะครับก็เริ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นถูกที่สุดก็คือจะเป็นแบบ A นะครับก็จะเป็น 8,600 เยนนะครับแล้วก็เซต B เนี่ยก็จะเป็น 8,900 เยนแล้วก็เป็นแบบ C 9,500 เยนนะครับแล้วก็แบบ D 9,800 เยนแล้วก็ E เนี่ย 14,000 เยนนะครับซึ่งราคาพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นตั๋วค่าเข้าทั้งหมดนะครับยังไม่รวมพวก Express อะไรต่างๆนะครับ ซึ่ง Express ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง Express 4 กับ Express 7 ที่ผมได้ ซื้อเข้าไปนะครับสำหรับ Universal Express Pass 4 นะครับก็คือ Despicable Me นะครับ Minion Mayhem นะครับก็ซื้อที่พ่อกับแม่ผมแล้วก็พี่สาวผมหนึ่งคนเนี่ยได้ซื้อเข้าไปนะครับซึ่งก็จะมีประกอบไปด้วย Mario Kart Koopa Challenge นะครับแล้วก็มีพวก Harry Potter นะครับ Forbidden and Journey นะครับแล้วก็มี Despicable Me แล้วก็มีไปเล่น The Line Jurassic Park นะครับก็เริ่มต้นแล้วเนี่ยก็คือสำหรับอันนี้เนี่ยจะเป็นราคาที่จะต้องบวกเพิ่มไปจากค่าเข้านะครับก็จะราคาประมาณทั้งหมด 7,800 เยนนะครับก็สำหรับ Express Pass 7 ที่ผมซื้อเข้าไปนะครับก็จะเป็น Universal Express Pass 7 Limited and Variety นะครับก็ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,800 เยนนะครับซึ่งราคาทั้ง Express Pass 7 และ Express Pass 4 ที่ผมกล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้เนี่ยก็จะราคาเนี่ยก็จะผันผวนตามกับราคาที่เป็นเซตของ A B C D E นะครับก็ซึ่ง ทุกคนเนี่ยสามารถไปดูในเว็บไซต์ Universal Studio Japan ได้เลยนะครับลำดับต่อมานะครับเป็นการจองผ่านเอเจนซี่นะครับซึ่งระบบการจองของเอเจนซี่เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจกว่านะครับในการที่จะจองเองนะเพราะว่า ตอนที่จอง Express Pass เนี่ยผมลองที่จะกดจองนะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากมากเลยนะครับมันเต็มไวมากครับซึ่ง ตอนที่ผมจองรอบที่แล้วเนี่ยต้องจองก่อนล่วงหน้า 2 เดือนนะครับซึ่งจะเป็นวันต่อวันซึ่งผมไปวันที่ 17 เมษายนผมจะต้องจองตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าในระบบเนี่ยจะสามารถจองได้จนถึงสิ้นเดือนของเดือนของณปัจจุบันนั้นๆเลยนะครับจน เลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมถ่ายเมื่อประมาณวันที่ 11 มิถุนายนเนี่ย ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยสามารถจองได้ถึง 31 สิงหาคมเลยนะครับมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนที่ผมจองนะครับซึ่งถ้าเป็นปกติเนี่ย 11 มิถุนายนจนถึง 11 สิงหาคมแต่รอบนี้เนี่ยเหมือนเขาน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับใช่ว่า ก็คือเปิดตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนเลยน่าจะเปิดตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนเลยนะครับแล้วก็ สิ้นสุดที่เดือนสิงหาคมเลยก็จะประมาณจองได้ล่วงหน้าประมาณถึง 3 เดือนเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมจอง USJ เนี่ย1วัน Studio Pass นะครับผ่านเอเจนซี่ JTB เนี่ยในราคาทั้งหมดคนละ 2,400 บาทนะครับ ซึ่งในส่วนของ Universal Express Pass 4 นะครับ Despicable Me Minion Mayhem เนี่ย ก็จะอยู่ที่ราคาทั้งหมด 3,400 บาทนะครับ แล้วก็สำหรับ Universal Express Pass 7 เนี่ย ก็จะอยู่ตกคนที่ราวๆ 4,200 บาทนะครับ ซึ่งการจองผ่านเอเจนซี่เนี่ยก็คือ ถ้าเราจองไวนะครับ เราจะสามารถเลือกช่วงเวลาที่เราจะเข้าไปได้นะครับ ซึ่งผมขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ การที่เราจะเข้าไปเล่น Universal Express Pass ในแต่ละ Pass เนี่ย มันก็จะมีบางอันที่จะถูกกำหนดช่วงเวลานะครับว่าจะเข้าไปกี่โมงอะไรเงี้ยมันก็จะอย่างเช่น Despicable Me นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก Harry Potter นะครับ หรือว่าจะเป็น Super Nintendo World อะไรเงี้ยนะครับ ก็ มันก็จะมีกำหนดช่วงเวลาให้เรานะครับ ซึ่งเราก็จะต้องเลือกว่าเราจะเข้าช่วงเวลาไหนอะไรเงี้ยว่าเราจะไปเล่นช่วงเวลาไหน นะครับ แล้วก็ ซึ่ง ในจุดนี้เนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้ ซีเรียสมากนะครับสำหรับการเข้าหลังเวลานะครับ ซึ่งแต่ถ้าเข้าก่อนเวลาเนี่ยก็อาจจะ เข้าไม่ได้นะครับ เขาก็จะมีกำหนดช่วงเวลาให้นะครับก็จะเปิด Express ให้เราเข้าด้วยนะครับ ซึ่งเวลาที่เราเข้าไปในเครื่องเล่นที่เรามี Express เนี่ยเขาก็จะให้เราเข้าแถวแบบยาว ไม่ได้เข้าแถวยาวในจุดที่คนที่ไม่มี Express เข้านะครับ ก็จะเป็นอีกแถวหนึ่งซึ่งก็จะ flow มากเลยนะครับเขาก็จะมีการจัดช่วงเวลาแล้วก็จัด ที่นั่งให้เล่นนะครับ ตามคิวนะครับ ก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำนิดหนึ่งนะครับสำหรับ Universal Express Pass นะครับ ก็การเข้า Super Nintendo World เนี่ยผมก็อยากให้เข้าไปช่วงตอนเย็น5โมง6โมงเย็นอะไรเงี้ยแสงกำลังสวยเลยนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาเย็นๆครับ ก็มีแสงให้ถ่ายรูปกันนะครับ ก็ลองดูครับ ก็ ถือว่าก็สนุกแล้วก็สวยไปด้วยนะครับสำหรับต่อมานะครับก็จะเล่าเป็นความประทับใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ตอนที่อยู่ Universal เนี่ยก็มีปัญหาเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับเมื่อน้องสาวของผมเนี่ย <laughs> ลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำนะครับ แล้วก็ ต้องไปแจ้งที่พนักงานแถวนั้นนะครับ ก็คือพนักงานสวนสนุกนะครับ ก็เขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ขยันขันแข็งมากเลยนะครับในการที่จะหาโทรศัพท์ให้เรานะครับ ซึ่งในที่สุดก็หาเจอนะครับ ก็คือน่าจะมีคนที่เข้าห้องน้ำ ต่อจากน้องสาวผมเนี่ยน่าจะเอาไปคืนที่ information นะครับ แล้วก็ทางของ staff ทาง Universal เนี่ยก็เอามาคืนนะครับ ก็ ผมก็อยากจะขอขอบคุณทั้งคนที่เก็บโทรศัพท์ของน้องสาวผมได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณพนักงานนะครับที่ Universal Studio Japan นะครับที่สามารถตามหาโทรศัพท์ให้กับน้องสาวผมได้ก็ขอกล่าวขอบคุณณที่นี้นะครับ ก็อาริกาโตโกไซมัสครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับ ก็จะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิป Universal Studio Japan มานะครับ ก็ ในสุดท้ายนี้ก็ขอ ให้ทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Fook Grow Cup กันด้วยนะครับ แล้วก็ในคลิปถัดไปเนี่ยก็จะเป็นคลิปวันรองสุดท้ายแล้วก็วันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นลิงกุ Premium Outlet นะครับ ก็เป็นสถานที่ที่เป็นห้างศูนย์การค้าครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะมีภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆได้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับ วันนี้ก็ขอโอยาสุมินาไซแล้วก็ลาไปที่ ลาจากด้วยภาพที่ผมบ๊ายบายกับลูกโลก Universal Studio Japan ครับ ก็โอยาสุมินาไซครับบ๊ายบาย